สวัสดีครับวันนี้จะมาอยู่กับรายการ pechza นะครับ ตอนนี้ <laughs> จะมา เล่นเซิร์ฟ ggtv ที่สร้างเอง เป็นหัวรถจักรดีเซลไฟฟ้า อ่า มันอาจจะไม่สวยหน่อย นะ แต่มันก็ไม่ค่อยมีคนดูหรอก channel นี้ ฝากติดตามกันด้วยนะครับ แล้วก็กดไลค์เลยนะ อย่าลืม อ่า เดี๋ยว เดี๋ยวผมจะพามาดูในรถไฟกันก่อน ก็จะเป็นนี้ อย่างนี้เลย เออ มันก็จะเป็นอย่างนี้นะ เป็นสองตู้ แต่ใครอยากทำตู้นอนก็ได้นะ อาจจะคลิปต่อไปนะ ที่ทำตู้นอนแต่ไม่แน่นอน เพราะว่า เขาอยากให้ถ่ายอย่างอื่นกัน อันนี้ก็เฮลิคอปเตอร์ที่ทำอย่างอันนี้มารีวิวใส่กับนี้เฉยๆนะ ไม่มีอะไรมาก อันนี้ฮอทหาร ซากรถไฟนะ โอเค เนี่ย อ่ะ มันก็จะเป็นอย่างนี้ครับ พอเราเดินมา ก็จะเป็นที่ปล่อยระเบิด แล้วก็จะมีป้อมปืนข้างหลังหนึ่งป้อม อ่ะ ก็มีอยู่แค่นี้ ขอตัวลา บ๊ายบาย